กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนิยม เวชกามา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดสกลนครเขต2พรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับ ผมก็ต้องชื่นชมนะในแนวคิดของ กรรมาธิการชุด ของกรรมาธิการปกครองนี่ ก็ตั้งหัวข้อว่าเรื่องแนวทางการปรับปรุง การให้บริการประชาชน ด้านทะเบียนราษฎร และบัตรประชาชน ประจำตัวประชาชน จากภาครัฐ และการบริการ ส่วนภูมิภาค ท่านประธานครับผมดูรายชื่อ ของคณะกรรมาธิการนี่ ทั้งหมดนี่แหละ เป็นปู่ของบัตรประชาชนแล้ว ผมไม่อยากให้คิดถึงบัตรประชาชนด้วยซ้ำไปเพราะนี่คือการทะเบียนราษฎร การนำโดยท่านไพจิตรศรีวรคารท่านสมคิดท่านเอกราชท่าน สุรสิทธิ์ท่าน อาลีนะไกลาและอีกหลายท่านเลขาคนสวยจากเมืองอุบลเนี่ย แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นนะในความคิดผม ท่านตั้งประเด็นไว้ดีผมก็ยอมรับ ในสามส่วนใหญ่ๆนะ แต่ที่ผมต้องพูดวันนี้ เรื่องบัตรประชาชนเรื่องสมาร์ทการ์ดนี่ พูดมาแล้ว10 ปี ก็ยังไม่ก้าวหน้าเท่าไหร่นะครับ เรื่องพรบบัตรประชาชนนี่เกิดขึ้น 50-60 ปี เกิดขึ้นก่อนกระทรวงดิจิตอลจะมีมา แต่วันนี้กระทรวงดิจิตอลนี่ต้องมาทบทวนบทบาทของบัตรประชาชน ผมไปดูในส่วนที่ ท่านตั้งประเด็นไว้เนี่ยเป็นเรื่องดี ส่วนที่หนึ่งการติดตามและศึกษาแนวทางการปรับปรุง การใช้บริการบัตรประชาชน ส่วนที่สองการติดตาม และศึกษาแนวทางการปรับปรุง การ ใช้สิทธิของประชาชน และส่วนที่สามเนี่ยเอาส่วนใหญ่ๆนะการติดตามและศึกษาแนวทางการปรับปรุงการบริหารราชการส่วนภูมิภาค ผมเอง ก็ อยู่ในภาคประชาชน ที่เราต้องเน้นให้ท่านรู้จักให้ท่าน ต้องทบทวนจริงๆเลย ที่ทั้งประเด็นมาเนี่ยเป็นเรื่องดี แต่มันอยากผมดูแล้วมันเป็นเรื่องของอดีต คือมันไม่ก้าวหน้านะครับ ไม่ก้าวหน้ายังไง ที่ผมบอกไปก้าวหน้าหมายความว่า บัตรประชาชนเนี่ยพูดบอกทั้งใช้บัตรเดียวเป็นสมาร์ทการ์ด ก็พูดมา10 ปีน่ะ มันไม่ได้ก้าวกว่านี้เลยครับท่านประธาน ที่สำคัญมันอยู่ที่ตัวคนปฏิบัติด้วย วันนี้ผมไปโรงพยาบาลยังบอกว่าบัตรหมดอายุอยู่นี่โอ้โห ผมรับไม่ได้นะแบบนี้ครับ ถ้าใช้บัตรประชาชนก็บัตรประชาชนไปเลย ไม่เห็นต้องเอาบัตรโรงพยาบาลด้วยโน่นนี่นั่นเนี่ย โดยเฉพาะนั่งไปอำเภอนี่ยังไปถ่ายสแกนไปถ่ายบัตรประชาชนอยู่นี่ มันหมดยุคท่านประธาน ใช้ผมเห็นด้วยในการใช้ตัวเลข เพียงตัวเลขบัตรประชาชนส่วนวิธีการท่านไปคิดเอาเองว่าทำยังไงจะไม่ให้ถูกโกงทำยังไงเจ้าของบัตรนั้นคือตัวจริง ต้องไปทบทวนในการใช้กฎหมายในการใช้เครื่องมือ ท่านประธานไม่ใช่ไปคิดตัวเลขแล้วยังไปเอาบัตรเนี่ยบัตรประชาชนอยู่ มันหมดเวลา นี่คือเป็นประเด็นเรื่องบัตรประชาชนเป็นเรื่องพรบทะเบียนราษฎรซึ่งเกิดขึ้น80 กว่าปีละก่อนผมเกิดอีก ท่านประธานครับผมจึงบอกว่า บัตรประชาชนจริงๆเราใช้ได้ยังไม่ถึงครึ่งของที่เราคิดนี่ท่านคิดแบบนี้ผมก็เห็นด้วย แต่ที่ผมต้องบอกว่า มันอยากให้ก้าวหน้ากว่าที่ท่านคิดมานี้ หมายความว่าประเด็นหนึ่งที่ท่านบอกมาน่ะ ในเรื่อง ประชาชนเนี่ย ต้องทำยังไงในการบริการประชาชนที่ท่านตั้งมา โดยเฉพาะท่านบอกว่าปรับปรุงการให้บริการ มันเป็นคำเก่าๆเดิมๆในหัวข้อแบบนี้ สมัยเก่าเขาก็ใช้คำนี้ละ ข้าราชการประจำเขาคิด แต่นี่ท่านเป็นสสเป็น ประธานกรรมาธิการเป็นกรรมาธิการผมอยากให้คิดล้ำนะ เกินไปกว่านั้นอีก อย่าแค่คิดว่าบริการประชาชนวันนี้มันไม่บริการละ ในรูปแบบยังล่าสมัยอยู่ผมถึงกราบเรียนว่าให้คิดไกลกว่านั้น โดยเฉพาะ อันสุดท้ายของท่านนี่ส่วนที่หนึ่งส่วนที่สามนี่ การติดตามและการศึกษาปรับปรุง การบริหารงาน ส่วนภูมิภาค ส่วนภูมิภาคที่ท่านพูดถึงในประเด็นนี้หมายถึงการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านประธานครับ ผมเห็นด้วยนะในความคิดแบบนี้แต่ ในยุคหนึ่งนะท่านนายกทักษิณเอาผู้ว่าCEOมาใส่ ผู้ว่าก็กระดีกระดาได้งบประมาณบ้างอะไรบ้าง เป็นเรื่องที่สุดยอดในยุคเมื่อเกือบ20 ปี แต่ตอนนี้เอานี้มาใช้ไม่ได้มันโบราณไป ผมจึงเห็นด้วยกับท่าน ณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณนะบอก ผมฝากกรรมาธิการท่านต้องไปคิดเลยว่าผู้ว่าต้องมาจากการเลือกตั้งเลย ไม่ใช่แค่แต่งตั้งจากมหาดไทยคือการกระจายอำนาจนี่ออกไปสู่ภูมิภาคแบบเต็มๆเลย ผู้ว่ามาจากการเลือกตั้งแล้วผู้ว่านี้จะรู้จักประชาชนมากกว่าทุกวันนี้ ทุกวันนี้ผู้ว่ายังกระดีกระดากับกระทรวงมหาดไทย ถ้ารัฐมนตรีไปเนี่ยโว้ยวิ่งตามตัว แต่ประชาชนไม่เห็นหัวครับวันนี้ ไปดูเลยถ้าจะจริงมันเป็นอย่างนั้น วิ่งตามตูดรัฐมนตรีวิ่งตามตูดนายกนี่มันไม่ได้ครับ ผมอยากให้ดูเรื่องประชาชนโดยเฉพาะในเรื่องท้องถิ่นท่านเอาไว้ทำไมอำนาจในมือน่ะ เอาไปให้เขาเพราะคนกลุ่มนี้ท้องถิ่นนี่คือมาจากประชาชน ผมจึงกราบเรียนว่าที่ท่านหลายท่านอภิปรายมาเป็นการอภิปรายที่ผมชอบใจในหลายท่าน แต่ที่ผมต้องบอกก็คือ ผู้ว่าต้องมาจากประชาชน มันถึงเวลาเลยครับประชาชนไม่โง่หรอกท่านไม่ต้องคิดโอ้ยจังหวัดนั้นพร้อมไม่พร้อม ถ้าตั้งให้แล้วพร้อมทั้งหมดจังหวัดไหนเขาก็พร้อม ผมไม่อยากให้คิดว่าประชาชนนี่ยังไปไม่ถึงไหน วันนี้เขาไปไกลแล้วครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่นั่งอยู่นี่คือท่านมาจากประชาชนล้วนๆ ท่านไม่ต้องคิดอื่นหรอกครับอย่าคิดว่าประชาชนไปไม่ทันขอบคุณมากท่านประธานครับ